ทำไมประเทศเนี้ยนะเขาถึงอยากจะดึงคนเข้ามาไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะฮะ แต่เขาอยากจะดึงคนเก่งๆสาย ไอ ที Information Technology เข้ามาประเทศมากกว่า แล้วเขาก็มีโควต้าด้วยนะฮะเขารับเพียงแค่ ห้าร้อย คนเท่านั้น คุณรู้ไหมครับว่าคือประเทศอะไร สิงคโปร์ครับนะสิงคโปร์ประกาศเป็นนโยบายสำหรับในปีหน้าแล้วครับว่าต้องการดึงคนเก่งเข้าประเทศนะครับ ถามท่านผู้ชมครับว่านะฮะ เมื่อไหร่ จะถามว่าอะไร <laughs> ว่าระหว่าง ดึงนักท่องเที่ยวกับดึงนักไอทีเข้าประเทศท่านผู้ชมอยากดึงใครเข้ามาในประเทศไทยมากกว่ากันครับอ่ะถามแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเป็นไปได้นะฮะท่านผู้ชมคิดว่าระหว่าง ดึงคนไอทีเก่งๆจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยกับดึงนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาเที่ยวไทยเนี่ยท่านผู้ชมอยากให้ดึงคนกลุ่มไหนเข้ามามากกว่ากันครับ ระหว่างดึงนักไอทีเก่งๆของโลกเข้ามาเมืองไทยกับดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองไทยท่านผู้ชมอยากดึงคนกลุ่มไหนเข้ามาประเทศไทยมากกว่ากันครับลองส่งเข้ามานะฮะดึงคนกลุ่มนี้เพราะอะไรอยากดึงกลุ่มคนไอทีเข้าไทยเพราะอะไรอยากดึงนักท่องเที่ยวเข้าไทยเพราะอะไรนะครับคือที่นำเรื่องข่าวนี้มาคุยกันเพราะว่าเป็นเรื่องของการประกาศนโยบายในการปรับเปลี่ยน จุดแข่งขันแล้วก็อนาคตของประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆซึ่งมีอายุอานามมาประมาณเพียงแค่กว่าห้าสิบปีเท่านั้นเองก็คือสิงคโปร์นะครับคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจสิงคโปร์ที่เขาเรียกกันว่า Economic Development Board หรือว่า อี ดี บี นี่นะครับได้ประกาศแผนยุทธศาสตร์สำคัญในปีหน้าออกมาเป็นที่เรียบร้อยและก็วางระยะยาวต่อไปด้วยว่าสิงคโปร์เนี่ยต้องการอยากจะออกวีซ่าให้กับกลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นวีซ่าพิเศษ ไม่ใช่เป็นวีซ่าพิเศษแบบประเทศไทยที่มาอยู่กันนานๆถึงประมาณเก้าเดือนกันเนี่ยนะฮะโดยจะเป็นการออกวีซ่าเพื่อนำเอาบุคลากรแรงงานจากสายสารสนเทศหรือ Information Technology ไอ ที เนี่ยนะครับเข้ามาในประเทศไทย ทีนี้เวลาดึงคน ไอ ที เข้ามาเนี่ยมันมีหลายกลุ่มถูกไหมฮะ สิงคโปร์ประกาศชัดเลยครับว่าจะดึงคนเก่งๆด้าน ไอ ที ในกลุ่มต่อไปนี้คือหนึ่งระดับ Founder หรือผู้ก่อตั้งบริษัทชั้นนำของโลกที่เก่ง ไอ ที สอง ดึงระดับ Leader หรือผู้นำ ที่เก่งๆทางด้าน ไอ ที เข้ามานะครับสามดึงพวก Technical Expert หรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคทางด้านของเทคโนโลยีนะครับที่มีประสบการณ์ด้านการก่อตั้งบริษัทสายเทคโนโลยีโอ้โห วีซ่าประเภทนี้ของรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยฮะจะเรียกว่า Tech.Pass นี่ฮะเห็นไหมฮะ สิงคโปร์ดึงกลุ่มคนที่เป็น ไอ ที ชั้นนำระดับโลกสามกลุ่มคือ Founder ผู้ก่อตั้งบริษัท ไอ ที ชั้นนำสองกลุ่มคนที่เป็นผู้นำหรือว่า Leader ในองค์กรที่ทำงานในบริษัท ไอ ที ชั้นนำของโลกและสามดึงพวก Technical Expert หรือคนที่เชี่ยวชาญด้าน ไอ ที ทางเทคนิคของโลกเข้าสู่ประเทศสิงคโปร์ในปีหน้านะครับแล้วก็มาดูครับว่าการตัดสินใจออกวีซ่าพิเศษแบบใหม่เนี่ยนะฮะแล้วก็ให้คนกลุ่มนี้เข้ามาเนี่ยนะครับจะเข้ามาในรูปแบบแล้วมาทำอะไรนะฮะเขาเปิดกว้างกันเลยครับว่าการดึงคนกลุ่มนี้เข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาลงทุนมาตั้งบริษัทมาทำการจ้างงานนะครับแล้วก็ทำสร้างเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่ปรึกษาด้าน ไอ ที เพื่อทำให้ โจทย์และวาระแห่งชาติของประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะครับกลายเป็นประเทศที่ให้บริการด้านคำปรึกษาและบริการทางด้านของเทคโนโลยีอินฟอร์เมชันสารสนเทศเนี่ยนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบและเป็นผู้นำในทางด้านของเอเชียและอาเซียนนี่คือเขาหมายมั่นปั้นมือ ปักหลักนี้เลยนะฮะทีนี้ถ้าใครเข้าข่ายเกณฑ์อย่างนี้ที่อยากจะเข้าไปที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะฮะเขาก็ไม่ได้มาแบบตั้งว่าใครมาเท่าไหร่ก็รับหมดนะฮะนะและอย่างน้อยต้องมีคุณสมบัติที่เข้าเกณฑ์ว่าจะได้วีซ่าประเภทนี้ด้วยนี่นะครับดูสิฮะคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องตามเกณฑ์อย่างน้อยสองข้อนะครับเช่นมีเงินเดือนประจำงวดสุดท้ายในปีนี้ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐแสดงว่าเงินเดือนประจำสุดท้ายของคนที่มีสิทธิ์จะได้วีซ่าพิเศษเข้าไปที่สิงคโปร์ในลักษณะของ เทคเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเงินเดือนสุดท้ายของคุณเนี่ยต้อง สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐก็คือเดือนละ สี่แสนสี่หมื่น บาทอ้าวแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคนไหนมีเงินเดือนประมาณเงินเดือนสุดท้ายเนี่ย สี่แสนสี่หมื่น บาทและทำงานอยู่สาย ไอ ที ด้วยคุณมีสิทธิ์แล้วนะฮะสอง ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์อย่างน้อยห้าปีในตำแหน่งผู้นำองค์กรของบริษัทสายเทคโนโลยีซึ่งบริษัทนั้นที่คุณเป็นผู้นำในองค์กรนั้นนะบริษัทนั้นนะจะต้องมีมูลค่าของบริษัทไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท นะครับโอ้โห เพราะฉะนั้นบริษัทที่คุณทำอยู่ด้วยหรืออาจจะเป็นบริษัทที่คุณก่อตั้งมากับไม้กับมือเนี่ยนะฮะในทางด้านของเทคโนโลยีเนี่ยเคยมีมูลค่าตลาดสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทหรือไม่นะครับสาม คุณอาจจะต้องมีประสบการณ์อย่างน้อยห้าปีครับนะในตำแหน่งผู้นำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีที่มีผู้ใช้งานอย่างน้อย หนึ่งแสน คนต่อเดือน โห แสดงว่าคุณก็จะต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีที่มีคนเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของคุณตรงนั้นไม่น้อยกว่าเดือนหนึ่งหนึ่งแสนคน หรือนะฮะผลิตหรือหรือผลิตภัณฑ์แอปพลิเคชันตัวนั้นเนี่ยนะฮะอาจจะไม่มีคนเข้าถึง หนึ่งแสน คนก็ได้หรือสร้างรายได้ให้ไม่น้อยกว่า สามพัน ล้านบาทเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าข่าย คุณสมบัติสามข้อนี้หมายถึงว่าสองในสามนะฮะรัฐบาลสิงคโปร์กวักมือเรียกอาแขนรับออกวีซ่าประเภท พิเศษ Tech.Pass ให้เลยนะครับเขารับแค่ห้าร้อยคนเท่านั้นนะฮะเหตุผลหนึ่งที่รัฐบาลสิงคโปร์ต้องการดึงคนเก่ง ไอ ที เข้าประเทศเนี่ยนะครับเพราะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยสิงคโปร์เขาทำโมเดลที่สอดคล้องกับสภาวะของโควิด สิบเก้า แล้ว โมเดลแต่ไหนแต่ไรมาในห้าทศวรรษของสิงคโปร์ที่สร้างประเทศมาก็คือการนำเข้าส่งออกเป็นประเทศ re-export model เพราะประเทศเขาด้วยที่ตั้งพื้นที่น้อยเหลือเกินนะโรงงานก็ไม่มีนะแต่ใช้วิธีในการซื้อมาขายไปหรือการเป็น agent หรือ broker country แล้วก็พัฒนาประเทศของเขาขึ้นมาถึงขนาดนี้ แต่พอหลังจากเจอโควิดกับที่การมาถึงของเทคโนโลยีซึ่งเป็นเรื่องแห่งอนาคตหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วประกอบกับ อีคอมเมิร์ซก็มาแรง เครือข่ายพื้นฐานของเทคโนโลยีดิจิทัลก็ไปไกล คลื่นเทคโนโลยีโทรคมนาคมที่ถูกพัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงขั้นระดับ ห้าจี ซึ่งจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการส่งผ่านข้อมูลที่มีความเข้มข้นและรวดเร็วสูงขึ้นไปเรื่อยๆเหมาะกับบางอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆจึงวางตำแหน่งและก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะคือโรคระบาดโควิดซึ่งทำให้พฤติกรรม วิธีคิดและการทำงานเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงอย่างที่บอกไงครับแม้แต่บิลเกตมหาเศรษฐีที่รวยอันดับต้นๆของโลกและเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft ยังบอกเลยนะครับว่าแม้โควิดจะจบสิ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้การเดินทางท่องเที่ยวของคนทั่วโลก ส่งผลให้กับธุรกิจการเดินทางท่องเที่ยว หายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่ จำนวนของการทำงานของพนักงานในแต่ละบริษัทจะหายไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกคนจะคุ้นชินและคุ้นเคยกับการทำงานที่บ้านโดยอาศัยเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นการที่สิงคโปร์ประกาศดึงคนเก่งไอทีเข้าประเทศเขาพูดชัดว่าต่อไปนี้ศักยภาพของสิงคโปร์คือการดึงคนเก่งเพื่อสร้าง นะ อุตสาหกรรมด้านบริการเทคโนโลยีดิจิทัลที่ครบวงจรและแข่งขันอันดับต้นๆของโลก การดึงคนเก่งเข้ามาไม่เพียงแค่สร้างแต่ดึงคนเก่งเข้ามาเพื่อ train the trainer คือเอามา train คนสิงคโปร์ด้วยเพื่อทำให้คนสิงคโปร์นั้นมีทักษะความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเพิ่มสูงขึ้นแม้แต่เดิมจะมีอยู่แล้วก็ตามนะครับนี่คือแนวคิดของรัฐบาลสิงคโปร์ที่ประกาศไปไกลถึงขั้นนี้แล้วครับนะฮะมิน่าล่ะถึงกล้าจะแจกวีซ่า Tech.Pass ให้กับคนสามกลุ่มและโควต้ามีแค่ห้าร้อยคนเท่านั้นโอ้โห ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าแล้วคนไอทีเก่งๆของโลกเนี่ยจะหลั่งไหลไปสิงคโปร์มากขนาดไหนขณะที่บ้านเราก็ถือว่าหาตัวคนกลุ่มนี้ยากลำบากมากๆเป็นมนุษย์ทองคำอยู่แล้วในยุคสมัยนี้นะครับนี่ก็เป็นทางด้านสิงคโปร์ที่ตัดสินใจได้ชนิดที่มองไปอนาคตอย่างชนิดที่ยั่งยืนกันแล้วนะครับนะ